เตอร์เกิน
พร้อมแล้วนะครับ ได้ได้ยินไหมครับ เสียงเสียง อ๋อโอเค ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับแล้วก็ผู้ชมทางบ้านครับผมศุภณัฐ ปรีชานันท์ครับก็สสกรุงเทพมหานครแล้วก็ในฐานะ กรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจที่มีการนำเรื่องเข้าสู่วาระการประชุมเรื่องของเงินเยียวยาเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับ ความเสียหายนะครับเรื่องของที่อยู่อาศัยที่รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับก็ต้องบอกงี้ครับว่า ทุกฝ่ายนะครับเราก็เห็นตรงกันแหละว่าเรามีความต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทีนี้แต่ว่าเราก็ต้องมาดูในเรื่องของระเบียบต่างๆก่อนผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันครับเรื่องของเงินช่วยเหลือตัวนี้มันมาจากไหนมันมาจากตัวระเบียบของกระทรวงการคลังนะครับว่าด้วยเงินทดลองราชการนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทีนี้เนี่ยมันก็จะมีหมวดหมวดหนึ่งเรียกว่าหมวดการดำรงชีพนะครับที่ใช้ในการช่วยเหลือซึ่งหมวดดำรงชีพเนี่ยจะระบุไว้ว่าเงินที่จะให้เนี่ยเป็นในเรื่องของค่าวัสดุซ่อมแซม ที่อยู่อาศัยประจำซึ่งผู้ประสบภัยพิบัติเป็นเจ้าของที่รับความเสียหายเท่าที่จ่ายจริงแต่ละหลังไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ปัญหามันก็จะอยู่ที่ว่าพอเราไปตีความต่างๆแล้วเนี่ยมันตีความออกมาอย่างไรทางกรุงเทพมหานครเขาก็เลยมีการออกตารางมาเพราะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่เราใช้เงินงบประมาณของประเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กังวลเรื่องของการถูกตรวจสอบย้อนกลับเหมือนกันว่ามีการประเมินอย่างไรมีการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่แต่ละคนไม่เหมือนกันหรือไม่กรุงเทพมหานครก็มีการออกตารางมาที่เราเห็นกันเนาะเรื่องของตารางการประเมินต่างๆใช่ไหมครับก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตารางตัวนี้เนี่ยก็อิงกับราคาพวกวัสดุต่างๆของทางกรมบัญชีกลางนะครับแล้วก็กระทรวงพาณิชย์แต่ว่าในโฟกัสนี้ก็คืออย่างแรกคือตารางที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของค่าวัสดุเท่านั้นเนื่องจากตัวระเบียบเนี่ยมันให้เฉพาะค่าวัสดุนั่นหมายความว่าค่าทาสีค่ารื้อค่าเดินทางค่าดำเนินการต่างๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพี่น้องประชาชนจะไม่รับครอบคลุมแม้ว่าตัวตัวระเบียบจะเขียนนะครับว่าเป็นค่าวัสดุที่ได้รับความเสียหายเท่าที่จ่ายจริงแต่พอเราตีความว่ามันเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเพราะฉะนั้นเนี่ยวัสดุที่ให้ก็จะเป็นวัสดุเช่นกระเบื้องทั่วไปกำแพงปูนทั่วไปก็จะไม่ได้ไปโฟกัสว่าวัสดุต้องเป็นวัสดุที่มีราคาแพงหรือไม่อย่างไรนะครับ
กระเบื้องหรืออะไรทั่วไป
ซึ่งตัวระเบียบเนี่ยเนื่องจากว่าพอมันมีการล็อกแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยแล้วด้วยกระแสสังคมต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นข่าวดีแต่จะเป็นข่าวดีของพี่น้องในที่อาจจะเกิดเหตุได้ภายในอนาคตว่าทางกระทรวงการคลังเองก็เริ่มมีการที่จะชงเรื่องในการแก้ไขระเบียบนี้ โดยกระทรวงการคลังเนี่ยมีการชงเรื่องจากปัจจุบันที่เขียนว่าค่าวัสดุซ่อมแซมที่อยู่อาศัยประจำเปลี่ยนไปเป็นค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัย สังเกตนะครับตัดคำว่าวัสดุออกไปกลายเป็นว่าค่าซ่อมแซมแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบการให้เงินอ่ะมันก็จะกว้างขึ้นทีนี้อันที่สองก็คือ ค่าวัสดุซ่อมแซมผู้ประสบภัยพิบัติที่เป็นเจ้าของทีนี้เขาก็ตัดไอ้ตรงคำว่าเจ้าของไปแต่ว่าเป็นผู้ที่อยู่อาศัยประจำพอมันเป็นผู้ที่อยู่อาศัยประจำหมายความว่าลูกบ้านต่างๆก็อาจจะยื่นแทนได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของ ในส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของวงเงินนะครับเขาก็ไปดูว่าจากระเบียบเดิมที่เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย และปัจจุบันเนี่ยมันมีโอกาสที่ทุกอย่างมันราคาขึ้นถูกไหมครับก็จะมีการแก้ไขวงเงินจาก สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเป็น แปดหมื่น แต่ต้องต้องย้ำก่อนว่าอันนี้คือเป็นเพียงแค่ร่างที่มีการชงแก้ไขหลักเกณฑ์ซึ่งก็ต้องรอทางรัฐบาลเป็นผู้อนุมัติอีกทีหนึ่งและให้ท่านปลัดลงนามซึ่งก็ต้องอาศัยกระแสสังคมต่างๆในการกดดันนะครับ ในส่วนประเด็นทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นร่างใหม่นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าจะไม่มีผลบังคับใช้ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งเกิดขึ้นไปแล้วซึ่งวิธีการดูเนี่ยตอนแรกเราก็เข้าใจว่าดูจากเรื่องของการยื่นเอกสารหรือเปล่าการอนุมัติเอกสารหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าเขาดูจากในเรื่องของ เวลาที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวซึ่งหมายความว่าตัวระเบียบนี้จะไป cover พี่น้องประชาชนย้อนหลังไม่ได้นะครับทีนี้ก็มีพยายาม พยายามหาช่องกันแหละครับต้องบอกว่าพยายามถกเถียงหาช่องกันว่าแล้วเราจะหาช่องวิธีไหนได้ก็พยายามที่จะบอกว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็เสนอว่า มันควรมีเรื่องของการใช้งบกลางโดยที่ว่าการที่ใช้ได้เนี่ยหน่วยงานต่างๆอย่างกรุงเทพมหานครก็ดีหรือจังหวัดต่างๆก็ดีเนี่ยต้องมีการชงเรื่องขึ้นมาก่อน ทีนี้ชงเรื่องว่าผมก็บอกว่าเอาในเมื่อเราชงซ้ำซ้อนกับของเดิมไม่ได้เช่นจะไปส่งเป็นค่าวัสดุไม่ได้แล้วคุณก็ต้องไปชงเช่นเรื่องของค่าดำเนินการค่าแรงค่าจัดการต่างๆในเรื่องของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่อคุณชงไปแล้วจังหวัดต่างๆกทมชงไปไปที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมปภต้องดูแล้วก็ชงไปให้กรมบัญชีกลางทีนี้ต้องชงไปสู่ต่อรัฐบาลถ้าเกิดสามารถที่จะอนุมัติได้มันก็จะมีเงินตรงนี้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่ทีนี้เนี่ยอ้าวแล้วแต่ละคนมันจะเท่าไหร่ล่ะก็ต้องบอกอีกครับว่ามันไม่เหมือนน้ำท่วมนะครับที่ทุกคนท่วมหมดแล้วก็ให้พอๆกันดูจากระดับน้ำได้และทุกคนก็เหมือนกันบางคอนโดแข็งแรงมากบางคอนโดแข็งแรงน้อยเราก็ต้องอ้างอิงจากสิ่งที่กทมไปประเมินมาก่อนหน้านั้นแหละครับกลุ่มคนที่ประเมินและได้เงินต่ำกว่า เก้าพัน บาท ควรจะชงประมาณไหนเช่นควรมีขั้นต่ำ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือไม่เพราะอย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือที่เองเนี่ยในการมาประเมินเนี่ยกว่าเจ้าหน้าที่จะมาประเมินได้ถ้าเกิดเราไปเฉลี่ยต่อคนต่อรายกลายเป็นว่ารวมๆกันแล้วเนี่ย ค่าดำเนินการเหล่านี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นพันแต่สุดท้ายพี่น้องประชาชนได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเท่าไหร่ครับสี่สิบบาทเจ็ดสิบบาทมันก็ไม่เหมาะสมถูกไหมฮะนี่เลยเป็นที่มาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรมีการช่วยเหลือขั้นต่ำให้นะครับก็เลยเป็นเป็นที่มาของการช่วยเหลือขั้นต่ำเช่นต่ำกว่า เก้าพัน ควรควรไปเสนอ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าถ้าเกิดเกิน เก้าพัน ขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน อาจจะเสนอสัก สองถึงสามพัน แต่ต้องบอกงี้ครับว่าอันนี้ยังเป็นในเรื่องของหลักเกณฑ์ยังยังเป็นเรื่องของไอเดียที่เราอยากให้เสนออยู่ซึ่งก็ต้องพึ่งพากรุงเทพมหานครก็ดีหรือผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเองก็ดีเนี่ยทำเรื่องเข้ามาต้องไปคุยกันและทำเรื่องเข้ามาที่ปภร่วมกันนะครับมันจะได้มีน้ำหนักแล้วก็ต้องอาศัยกระแสสังคมของพี่น้องประชาชนด้วยต้องบอกว่าผมเองอ่ะก็ไม่ได้เข้าใจดีนะเงินที่เหลือช่วยเหลือตรงนี้มันไม่ใช่ประกัน แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยพี่น้องประชาชนได้รับความลำบากบางคนเสียหายเป็นแสนได้เงินช่วยเหลืออยู่แค่ เจ็ดแปดพัน เก้าพัน เราไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยบางคนก็ต้องไปเป็นหนี้บางคนยังผ่อนอยู่เลยครับ คอนโดต่างๆเนี่ยบางคนยังผ่อนอยู่เลย และถึงเวลาเนี่ยณเวลานี้เนี่ยกลายเป็นว่าเจอเหตุซ้ำซ้อน เราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไร แต่ถ้าช่วยเหลือแบบที่เป็นอยู่ด้วยหลักเกณฑ์ที่มันเป็นอยู่แบบนี้ มันไม่ได้เรียกว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชน หลายเคสมันเรียกว่าซ้ำเติมพี่น้องประชาชน และทำให้เขาเสียเวลาและเสียความรู้สึกด้วย จึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงควรมีการชงเรื่องของขั้นต่ำในส่วนที่สองครับ เรื่องของการขยายระยะเวลา อย่างที่เราทราบกันดีว่าระยะเวลาในการยื่นเอกสารเนี่ยจบวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้แล้ว ก็มีการคุยกันครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีการประชุมกัน จะพิจารณาจากจำนวนเคส ซึ่งตอนนี้เนี่ยเคสที่มายื่นรายวันของกรุงเทพมหานครทั้งกรุงเทพเนี่ยตกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เคสได้ ซึ่งกรุงเทพก็ต้องไปคุยกันว่าควรมีการขยายระยะเวลาหรือไม่ และจะขยายเวลาระยะเวลาเท่าไหร่อย่างไรให้มีความเหมาะสมนะครับ ในส่วนที่สามครับคือการเข้าตรวจเพื่อประเมินเรื่องของความเสียหาย ในส่วนหนึ่งส่วนแรกเนี่ยต้องบอกว่าตารางอันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ตารางของทั้งประเทศนะครับ เป็นตารางที่กรุงเทพมหานครออกแบบขึ้นมา นั่นหมายความว่าในพี่น้องต่างจังหวัดในแต่ละจังหวัดเนี่ยเจ้าหน้าที่มีปัญหาเรื่องของการประเมิน ไม่สามารถที่จะประเมินโดยใช้ดุลพินิจของตัวเองได้ ก็วันนี้เรามีการเชิญทั้งจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรสาครมา ทางจังหวัดเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการนำตารางอันนี้เนี่ยของกรุงเทพมหานครลองไปปรับใช้ดู หรืออาจจะใช้ให้เหมือนกันเลย เพื่อให้มันมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ให้มันเหมือนเหมือนกันนะครับ ในส่วนของกรุงเทพมหานครเองเนี่ยปัจจุบันนี้ในเรื่องของการตรวจอาคารต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครมีเคสกว่า สามหมื่นสี่พัน เคสด้วยกันนะครับที่มีการยื่นเรื่องขอรับเงินช่วยเหลือเยียวยานะครับซึ่งเขตที่หนักที่สุดก็แน่นอนครับก็เขตผมเองเขตจตุจักรเกือบเกือบ ห้าพัน เคสนะครับแล้วก็มีเหตุห้วยขวางห้วยขวางประมาณ สามพันหกร้อย เคส บางซื่อใกล้เคียงครับ สามพันห้าร้อย เคสด้วยกัน ซึ่งกทมก็พยายามที่จะเร่งให้ตรวจให้ไวที่สุด แต่กรุงเทพมหานครเนี่ยมีศักยภาพต่อเฉลี่ยนะครับก็ประมาณสัก สามสิบหก ถึง หนึ่งร้อย เคสอ่าต่อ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 จังหวัดนะครับทำให้การตรวจเนี่ยมันมีความล่าช้า ซึ่งมันหมายความว่าเพจในการดำเนินการเนี่ยอาจจะต้องใช้พอพอเราคิดในเรื่องของค่าเฉลี่ยเนาะระยะเวลาในการดำเนินการกว่าจะได้ถึงเรื่องของการอนุมัติเงินต่างๆเนี่ยอาจจะใช้เวลารวมๆประมาณสัก สี่ห้า เดือนได้ ซึ่งตรงนี้ทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็พยายามที่จะกระชับในเรื่องของกระบวนการต่างๆเพราะเราตรวจได้แค่ประมาณก็คือ สามสิบหกถึงหนึ่งร้อย ก็เฉลี่ยประมาณสักเจ็ดสิบต่อเขตเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปบางเขตเนี่ยอาจจะตรวจได้ยากขึ้นกว่าเดิมด้วยเพราะอาจจะมีหลายตึกหลายแท่งใช่ไหมครับก็ต้องไปหลายๆที่บางเขตอาจจะมีการกระจุกตัวเรื่องของระยะทางต่างๆก็ทำให้ตรวจได้ไวนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เราอาจจะไม่ทันได้พูดคุยกันอย่างจริงจังก็คือเรื่องของกระบวนการการยื่นเอกสารไม่ว่าจะเป็นการออนไลน์ก็ดีหรือการลดปริมาณเอกสารก็ดีก็ต้องบอกว่าด้วยด้วยด้วยสถานการณ์ที่ว่ามีหลายหน่วยงานเข้าร่วมประชุมพร้อมกันและระยะเวลาของกรรมาธิการก็มีอยู่แค่ชั่วโมงกว่าๆก็ทำให้ตรงนี้อาจจะต้องมีการนัดคุยกันเพิ่มเติมในส่วนสุดท้ายที่เราเห็นว่ามีอาคารของภาครัฐกว่า เจ็ดสิบ อาคารทั่วประเทศเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของอาคารสีแดง แล้วพอเราอยากรู้ว่ามันอาคารไหนบ้างเรารู้แค่ว่าเป็นอาคารของกรุงเทพมหานครมีอยู่สองอาคารใช่ไหมครับอาคารของสตมอยู่ที่หนึ่งใช่ไหมสำนักงานสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทีนี้เนี่ยอาคารอื่นๆเนี่ยทางกรมโยธาธิการไม่ได้มีการแจ้งกับพี่น้องประชาชนวันนี้ก็ได้มีการกระทุ้งไปแล้วว่าคุณต้องเปิดเผยถึงแม้ว่าจะเป็นอาคารของภาครัฐแต่น้อยที่สุดเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ต้องการรับทราบว่าอาคารไหนอยู่ในแฟลกของสีแดงที่มีความเสียหายด้านโครงสร้างสูงนะครับที่ต้องได้รับการปรับปรุงแก้ไขเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้ระมัดระวังตัวได้นะครับในผลของการประชุมกรรมาธิการผมก็สรุปคร่าวๆประมาณเท่านี้ครับรายละเอียดอื่นๆก็มีเยอะอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดพี่น้องสื่อมวลชนจะถามก็ยินดีครับขอบคุณครับ มีท่านใดเพิ่มเติมไหมครับ
ข้อเสนอที่จะชงระเบียบ ข้อเสนอที่บอกว่าจะชงแก้ไขระเบียบอะค่ะทางเอ่อ ทางกรมบัญชีกลางได้มีการบอกหรือยังคะว่าดำเนินการจะแล้วเสร็จ ช่วงไหนหรือยังไง
กรมบัญชีกลางยังไม่ได้ให้เวลาครับแต่บอกว่าตอนนี้ก็น่าจะถึงมือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วให้ท่านพิจารณาอยู่นะครับซึ่งผมคิดว่าก็ วิธีการหนึ่งที่มีการเร่งก่อนหน้านี้ก็คืออย่างที่เราเห็นว่าท่านนายกก็มีการประชุมใช่ไหมครับครม.แล้วมีการสั่งการเรื่องนี้เหมือนกันว่ามันควรให้มีความความการสอดคล้องกับความเสียหายแต่ทีนี้อย่างที่เรียนว่า มันไม่ได้ใช้กับผลบังคับย้อนหลัง ทีนี้เนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่ว่าหน่วยงานในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยต้องชงในเรื่องของการใช้เงินอีกก้อนหนึ่งแทนที่เป็นเรื่องของการใช้งบกลางแทนนะครับ
อย่างอย่างเอ่อที่บอกว่าชงเรื่องใช้งบกลางอะค่ะอย่างกรุงเทพมหานครนะคะ จะมีการดำเนินการหรือเปล่าคะสำหรับได้มีตัวแทนชี้แจงเรื่องนี้ไหม
วันนี้ท่านรองทวิดามาครับก็มีการคุยกันอยู่นะครับซึ่งก็ต้องพูดพูดง่ายก็คือท่านรองเนี่ยก็เมื่อกี้ผมก็คือเพิ่งคุยกับท่านรองก่อนที่จะออกจากห้องอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวท่านรองจะไปดูระเบียบว่ามันจะหาทางช่องไหนและจะใช้ภาษาประมาณไหนก็อย่างที่ผมแนะนำว่าผมก็แนะนำไปว่าท่านรองลองดูว่าเป็นเรื่องของค่าดำเนินการได้ไหมของค่าแรงได้ไหมอะไรต่างๆคือท่านท่านท่านรองก็มองว่า ให้กรมบัญชีกลางชงมาดีไหมนะครับแต่ผมก็มองว่าถ้าเกิดหน่วยงานอย่างกรมบัญชีกลางเขาก็ชี้แจงว่าอยากให้ทางฝั่งท้องถิ่นเป็นคนชงเรื่องขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะเป็นผู้ที่ประสบหน้างานโดยตรงว่าเรารู้ว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนคืออะไรทีนี้เนี่ยก็เลยต้องย้อนกลับไปที่ท้องถิ่นก็เลยเป็นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องไปคุยกับท่านรองอีกรอบหนึ่งว่าท่านรองลองชงมาดูก่อนนะครับได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่น้อยเนี่ยถ้าเกิดชงมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของภาษาอีกทีหนึ่งว่าประมาณไหนแล้วก็กดดันรัฐบาลอีกทีหนึ่งว่ามันก็เหมาะสมหรือไม่ในเรื่องของเรทที่มีการชงซึ่งกรุงเทพมหานครท่านรองเองท่านรองก็มองว่าเคสที่ไม่เกิน เก้าพัน เนี่ยขอประมาณขั้นต่ำสัก หนึ่งพัน เนี่ยก็น่าจะมีความเหมาะสมนะครับเพราะอย่าลืมว่าคนที่ คนที่ได้ในเคสของการประเมิน เก้าพัน เนี่ยจริงๆคือเขาเสียหายเป็นหมื่นเขาเสียหายหลายหมื่นนะครับหลายๆคนเนี่ยอย่างล่าสุดที่มีเคสการแชร์กันเนี่ยว่าได้รับเงินเยียวยาประเมินมา เก้าพัน เนี่ยผมก็พอดีรู้จักกับคนที่รู้จักกันเขาก็แจ้งว่าเขาเสียหายซ่อมเนี่ยเกือบแสน นั่นหมายความว่าคนที่ซ่อมหายเกือบแสนเกือบแสนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งมาได้เงินเยียวยาจากการประเมินของเจ้าหน้าที่แค่ เก้าพัน เองทีนี้เนี่ย เก้าพัน กว่าบาททีนี้ถ้าเกิดเราช่วยเหลือเขาเพิ่มเติมสักพันสองพันเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ ขอบคุณครับ
ชน กลับมาถึงบ่ายสาม
มันใช้ย้อนหลังไม่ได้ไงอืมตัวระเบียบที่มันให้มา
เผื่อมันเกิดรอบนี้เผื่อจะได้เยอะขึ้น
อืม
แก้แก้ระเบียบแล้วคนที่โดนแผ่นดินไหวไปก็ไม่ได้
ไม่ได้ผมเลยบอกต้องใช้งบกลาง
อืม
อืมเพราะเขาไม่ย้อนหลัง ต้องใช้อนาคตถ้าแผ่นดินไหวรอบหนึ่งคุณก็จะมุมก็จะเป็นแปดหมื่นแทนแล้วก็ความความกว้างของมันจะไม่ล็อกที่วัสดุแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความ flexible ที่บอกเฮ้ย เคสประมาณเนี้ย
เออ
มันมันจะง่ายขึ้นอ่ามีค่าแรงค่าดำเนินการค่าเดินทางอะไรพวกนี้ที่มันพอ
แล้วแล้วกทมเขารับปากไหมว่าจะลองไปทำอ่ะ
ก็เนี่ยท่านรองกำลังรับปากอยู่ว่าจะขอเงินมาอีกก้อนหนึ่งหมายถึงว่าจะชงอีกเรื่องหนึ่งใช้เงินอีกก้อนหนึ่ง
ไม่แล้วแล้วเขาจะบางคนน่ะได้น้อยไม่ถึงร้อยเงี้ยเขาจะทำไม่ได้ คนที่ได้รับเยียวยาชดเชย
นี่แหละก็ถึงผมบอกว่าต้องให้ขั้นต่ำผ่านงบกลางมาแทนก็คือต่ำกว่า
แต่
เก้าพัน พอเป็น หมื่นพันเท่ากัน พันห้าเท่ากันก็ทุกคนก็โอเค
ก็คือให้ชงให้ท้องถิ่นชง
ใช่ต้องชงมา
งบของกลาง
เพราะเราเราเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนอ่ะคือทุกคนอ่ะคุณไปสอนอคุณเดินทางไปคุณไปทำเตียงภาษีทุกคนพอกันหมด
แพงกว่า
ใช่แล้วตอนนี้มันเสียความรู้สึกมากว่ามันได้แค่สี่สิบบาทเจ็ดสิบบาทคือเขาก็กังวลโดนสตงตรวจสอบไง
เออ ค่ากระดาษก็ไม่ได้แล้วเยอะ
ว่าอันเนี้ยมันเสียหายแค่นี้เป็นร้อยล้านหรือแค่หมื่นแห่งเนี่ยจะไปให้จะไปให้ได้ไงแต่คุณอย่าลืมว่า ต้องไปของบกลางต้องไปนู่นนี่ต้องไปฉาบใหม่ต้องไปทาสีใหม่
อืม
โดยเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมก็มีการพูดคุยถึง
ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเขาให้แค่ค่าวัสดุในการที่จะ เหมือนว่า
ระเบียบเพื่อการเยียวยานะคะ
มันเสียหายแค่เป็นรูเนี้ย
ก็มีการเสนอแนะนะคะคุณผู้ชม
คิดเป็นศูนย์จุดสองตารางเมตรคุณจะได้ได้แค่ ศูนย์จุดสองตารางเมตรของไอ้ความเสียหายแต่คุณไม่ได้มองว่าคุณต้องเลาะออก
จากเดิมคุณผู้ชมค่าวัสดุที่ซ่อมแซมนะคะจะมีหลักเกณฑ์ในการจ่าย
ฉาบแก้ใหม่
ให้ไม่เกิน
เกณฑ์เก่าเขาแหละ
ครอบครัวละ
หลัก
เขายึด
สี่หมื่นเก้า
หลักเกณฑ์มันเป็น
หลักเกณฑ์
พันห้าร้อย บาทนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อตีความ
หลักเกณฑ์มันไปตีความแบบนั้น คือเจ้าหน้าที่ก็กังวลกลัวตัวเองโดนตรวจสอบ
แล้วนะคะก็ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีการออกในส่วนของตารางที่ใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาในส่วนนี้นะคะ
อ่า ก็เลยไปตี รัดตัวไว้ก่อนรัดตัวก็เลยก็เลยกลายเป็นผลกับพี่น้องประชาชนแทน อืมแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันมีการปรับปรับหลักเกณฑ์ขึ้นมารวมถึงการใช้งบกลางเนี่ยมันอาจจะแบบ
แล้วก็ในจังหวัดอื่นก็ ใช้เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นผู้ที่จะ
ง่ายขึ้น
ใช้วิจารณญาณในการ
อ่าแต่ แต่งบกลางเพราะว่ามันคือมันไม่เหมือนน้ำท่วมที่บอกน้ำท่วมมันท่วมกันหมดทุกคนได้เก้าพันเหมือนกันหมดแต่นี่มันตึกสั่นมากสั่นน้อยเสียหายมากเสียหายน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องให้อ้างอิงกับความเสียหายจริง
ให้ในส่วนของเงินชดเชยดังกล่าวนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เงินในตามระเบียบเดิมที่กำหนดเป็นเพียงแค่ เงิน ของค่าวัสดุเท่านั้นนะซึ่งก็อ้างอิงจากทางกรมบัญชีกลางแต่ว่า
ซึ่งก็ต้องไปอ้างอิงกับไอ้ที่เขาไปประเมินมาแหละแล้วเขาประเมินอยู่ในเกณฑ์แบบนี้
ในเรื่องของการซ่อมแซมนะคุณผู้ชมยังมีทั้งค่า
วันนี้เชิญกี่หน่วยงาน
มีเอ่อ
ค่าเดินทางนะคะค่าการรื้อถอนต่างๆซึ่ง
มีกรม ฝั่งโยธาธิการเนาะโยธาธิการก็มีกรมกรมโยธามีสำนักสำนักการโยธา
ก็ ไม่สอดคล้องกับในเรื่องของความเป็นจริง
บคมีรองอธิบดีมา
โดยมีการเสนอนะคะคุณผู้ชมให้เพิ่มวงเงินจากสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเป็นแปดหมื่นบาทแล้วก็
อ่าบ คมาแล้วก็รองรองผู้ว่ามาเองแล้วก็กรมบัญชีกลางเป็นเจ้าหน้าที่มา นะครับอืมแล้วก็มี
แก้ในส่วนของร่างหลักเกณฑ์ต่างๆที่เคยมีนะคะ
ผู้ว่าปทุมมา มีรองผู้ว่านนทบุรีมา
ซึ่ง
แล้วก็มีจังหวัดสมุทรสาครมีตัวแทนมา
ก็เป็นแค่ร่างเท่านั้นตอนนี้ต้องรอ
แล้วก็สำนักงานเขต
แสดง
เสนอ
สำคัญ
ว่าท้องถิ่นน่ะรับทราบไปแล้วว่ามีช่วงนี้
ไปทาง รัฐบาลในการอนุมัติ
ในกท
วันนี้รับทราบแล้ว
เนี่ยซึ่งการอนุมัติร่างดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ครอบคลุมสำหรับเหตุการณ์ย้อนหลังก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นไปแล้ว
ว่าคุณต้องใช้ช่องทางอื่นไปอาศัยการแก้ไขระเบียบของเดิมไม่ได้แล้ว อ่าไม่ทัน
ต้อง
นะครับแล้วก็ท้องถิ่นก็ทราบว่าเอ๊ะไอการประเมินที่ฉันประเมินกูประเมินไม่ถูกเนี่ยก็คงต้องหยิบของกทมไปใช้ก่อน
ไปใช้ในเหตุการณ์ครั้งหน้านะคะก็เลยจะมีช่องทางหนึ่งคือการใช้งบกลาง ในการเพิ่มในส่วนของค่าเยียวยา
แต่ แต่ปัญหาของกทมคือประเมินให้ทันไง
ที่อาจจะไปเป็นค่าของการ
ก็ทำ
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เสียหายที่กทมเป็นหลัก
ดำเนินการกระบวนการต่างๆนะคะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะไปพูดคุยกันเพื่อหาข้อสรุปนั่นเองค่ะ
ใช่กทมสามหมื่นกว่าเคสท้องถิ่นไม่เยอะ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภานะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องมาติดตามกันสำหรับเรื่องของเงินเยียวยาแผ่นดินไหวนะคะเพราะว่าหลายท่านก็ได้เงิน
ไปสกายนาต่อ
จำนวนไม่มากแล้วก็ไม่สอดคล้องกับเรื่องความเป็นจริงทาง
ท้องถิ่นเนี่ย
ไม่ท้องถิ่นและกทม
นี้ทาง ท้องถิ่นก็จะมีการเสนอในส่วนของเรื่องขึ้นมาเพื่อ
เปลี่ยน
เปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่
ที่จะ
เปลี่ยนหลักเกณฑ์เปลี่ยน
เกณฑ์เขาเรียกว่าเปลี่ยนหัวข้อ
ให้ เยียวยาดังกล่าวนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นความคืบหน้าทั้งหมดของวันนี้เดี๋ยวถ้าหากว่าหลังจากนี้มีความคืบหน้าอย่างไรจะมารายงานคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตยุติสัญญาณการถ่ายทอดสดเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
เงินชดเชยจากงบกลาง จาก จากงบกลาง